สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลก ไปชมบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์ไปชมกันเลยจ้า
ค่ะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์นะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แต่ว่าก็ยังมีคนมาซื้อมาช็อปกันเยอะแยะเหมือนเดิมนะคะ มีแฟนคลับมาด้วย เรามาเจอแฟนคลับที่เดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดชมคลิปไกด์แพทแล้วเดินทางมาเที่ยว เดี๋ยวเราทักทายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
รับชมช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วเป็นยังไงคะ มีตลาดนี้มีจริงใช่ไหมคะ
มีจริงค่ะ
อ๋อชมคลิปไกด์แพทก็เลยเดินทางมาซื้อเอง
ค่ะ
อยากต่อรองเองอะไรเองเนาะผ้าไหมสุรินทร์สวยไหมคะ
ใช่ค่ะ <laughs> สวยค่ะ
สวยไหมคะ แล้วไกด์แพทหน้าตาดีไหมคะ
ค่ะ สวยด้วยค่ะ
<laughs> ได้ค่าขนมห้าสิบบาทนะคะ ถ้าพูดไปนะคะ อ่าโอเค
ได้กาแฟด้วยห้าสิบบาท
ค่ากาแฟนะคะ ก็มาจากอำเภออะไรคะ
อำเภออาจสามารถค่ะ
อำเภออาถามาศ
ใช่ค่ะ
อำเภอนี่หนูเพิ่งเคยได้ยิน
เหรอ
รับชมช่องไกด์แพทด้วยโอ้โหสุดยอดเลย เห็นไหมคะคุณผู้ชมรับชมทั่วไทยทั่วโลก มาซื้อผ้าไหมในราคาเบาๆได้เลยเนี่ยค่ะ มาจากร้อยเอ็ดขับรถมาเองเลยนะคะ อำเภออาถามาศนะคะ กี่กิโลเนาะจากที่สุรินทร์เนี่ย เดินทางมาตั้งแต่กี่โมงคะ
เพิ่งมาตอนสี่โมงเช้าน่ะ
สี่โมงเช้าแสดงว่ายังยังสายเนาะแต่ว่าก็ไม่แม่ค้ายังรออยู่นะ
ค่ะ เมื่อเช้าไปวัด
ถ้ามาให้ได้ก็ต้องมาถึงประมาณสักเจ็ดแปดเก้าโมงนะคะ ได้เลือกเยอะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะ แม่ค้ายังรออยู่นะคะ ราคาเบาๆค่ะคุณผู้ชมผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ราคาเบาๆ
ก็มีแล้ว ไปซื้ออยู่ ท่าสว่าง
อ่ะติดอกให้หน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้นี่ก่อน รู้รู้รู้นะคะ ติดอกแล้ว อ่ะโอเค เดี๋ยวไกด์แพทฝากไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเดินมาใหม่ เดี๋ยวไกด์แพทพาคุณผู้ชมดูว่า ถึงแม้ว่าใกล้จะวายแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังมีการซื้อขายเจรจาต่อรองกัน ราคากันเบาๆนะคะ <laughs> ราคากันเบาๆ ร้านผ้าไหมนี่ก็คนขายก็หน้าตาดี ผ้าไหมก็สวยนะคะ คนซื้อก็สวย
ถูกถูกใจตรงนี้แหละค่ะ
คนมาซื้อก็หน้าตาดี แล้วก็ราคาคุณภาพนะคะ จุฑารัตน์ผ้าไหมพี่หยิบหยิบเงินหยิบทองนะคะ ก็มีทุกอย่างตั้งแต่ผ้าไหมสีธรรมชาติผ้าไหมเคมีลายร้อยสีพันลายราคาเบาๆ ก็อย่าลืมมาซื้อกันในราคาไม่แพงนะคะ นี่ค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย ระหว่างที่พี่หยิบขายอยู่เดี๋ยวแพทย์ให้ชมเนาะนี่ค่ะ สีธรรมชาตินะคะ ร้านพี่หยิบสีธรรมชาติผืนนี้สามตะกอค่ะ ผืนนี้สามตะกอ ผืนนี้จะเป็นยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะ ลายโฮแล้วก็มีเชิงช้างนะคะ นี่คือสีธรรมชาตินะคะ สวยไหมนะคะและเย็บริมแล้วน่าจะน้ำยาแล้วร้านพี่หยิบนะคะ แล้วก็ผ้าไหมลายพกาตรอปสำหรับร้านนี้นะคะสำหรับร้านนี้เนาะ นี่นะคะเป็นลายปากกาตรอป ไม่มีหน้านางส่วนใหญ่ยกดอกนี้จะไม่ค่อยทำ หน้านางนะคะ ยกดอกที่เป็นจากตำบลสวายเนี่ยผ้าไหมตำบลสวายนะคะเอกลักษณ์ ผืนนี้ก็จะ เป็นลายร้อยดาวนะคะร้อยดาว ร้อยดาวไม่มีหน้านางนะคะ อ่าเรามาดูผืนนี้ผืนนี้จะเป็นผ้าไหมสีธรรมชาติลายร้อยดาวทอสามตะกอเหยียบเหาะนะคะ นี่นะคะแต่จะมีหน้านาง มีหน้านางนะคะมีหน้านาง มีหน้านางแบบนี้แล้วก็ผืนนี้ก็จะสามตะกอเหยียบเหาะนะคะสีชมพูน่าจะย้อมจากคลั่งนะคะ ย้อมจากคลั่ง แล้วก็มีหน้านางมีครุยนะคะ สีธรรมชาติไม่แน่ใจว่าลายอะไร ผืนนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาติย้อมจากเขเป็น ทอสามตะกอเหยียบเหาะก็จะมีลวดลายบนท้องผ้านะคะเขาเรียกว่าเหยียบเหาะ คือเหยียบวนกลับไปกลับมาสิบรอบแล้วก็วนกลับมาใหม่นะคะเคยถามคนทออยู่นะคะสีธรรมชาติลายขอเจ้าฟ้าค่ะ สวยมากนะคะ แล้วก็ผืนนี้เป็นลายนาคีค่ะสามตะกอเหยียบเหาะนะคะ สำหรับ สีย้อมจากแก่นเขแน่นอนนะคะออกเหลืองแบบนี้มีหน้านาง มีหน้านางมีครุยนะคะ แล้วก็ นี่ก็สามตะกอเหยียบห่อเหมือนกันนะคะจากร้านนี้ นะคะ สวย นี่นะคะ ได้หรือยังคะ แล้วก็ลาย ร้อยดาวนะคะร้อยดาวร้อยดาว ร้อยดาวร้อยดาว อันนี้ก็จะเป็นสีธรรมชาติ ทอสามตะกอเหยียบเหาะไม่แน่ใจว่าลายอะไรนะคะ นี่ค่ะให้ดู คุณผู้ชมดูแม่ค้าขายของอยู่จะถามราคาไม่ได้เพราะแต่ละผืนราคาไม่เท่ากันถ้าคุณผู้ชมที่รับชมทั่วไทยก็แคปหน้าจอถามไถ่ไกด์แพทได้จ้ะเป็นสามตะกอเหยียบเหาะผืนนี้สีธรรมชาติเหมือนกันจ้า นี่นะคะนี่ก็เจรจาต่อรองกันเสียงดังเลย <laughs> เสียงดังกันเลยค่ะ นะคะสีธรรมชาติค่ะนี่ก็จะเป็นครามธรรมชาตินะคะ ครามธรรมชาติสามตะกอเหยียบเหาะเช่นเดียวกันสำหรับผืนนี้ค่ะ นะคะร้านพี่หยิบนี้ผ้าไหมเยอะมากเป็นล้านนะคะคุณผู้ชม นี่ก็สีธรรมชาติสำหรับผืนนี้ค่ะสามตะกอเหยียบเหาะค่ะ นี่นะคะ สวยไหมสวย สวยค่ะสวย เมื่อกี้ฝนตกก็เลยแม่ค้ากำลังจะเก็บแต่ตอนนี้ฝนหยุดแล้วก็เลยถ่ายทำให้คุณผู้ชมชมได้ต่อเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะสามตะกอเหยียบเหาะค่ะ สามตะกอเหยียบเหาะ สามตะกอเหยียบเหาะนี่ค่ะไม่ค่อยมีลายใหม่ๆนะคะเนี่ยร้านนี้ลายใหม่ๆนะคะ
นี่ค่ะเดี๋ยวหนูจะบอก
นี่นะคะ นี่ นี่ค่ะลายใหม่ๆค่ะ
ที่น้องเขาไปมันจะเป็นลายอย่างนี้แหละ
ไหนคะ
มันจะเป็นลายทั้งผืน
เชิงอ๋อเชิงค่ะ
มันจะเป็นทั้งผืนค่ะ
ค่ะ
สวยสวย
แต่ร้านนี้ร้านนี้เยอะนะคะร้านนี้เยอะค่ะดูได้เลยค่ะ นะคะนี่คือ คณะที่เดินทางมาจากร้อยเอ็ดนะคะก็อยากได้ผ้าไหม นี่ค่ะร้อยสีพันลายเยอะแยะเลยค่ะเป็นสีธรรมชาติค่ะ นี่ทอยกดอกเม็ดมะยมค่ะ เม็ดมะยมค่ะ เม็ดมะยมนะคะ ผืนนี้ก็ เป็นโฮล ทอสามตะกอ เหยียบเหาะนะคะ
พี่ต้องเก็บไปสักผืน
มาต้องมาซื้อมามาจากร้อยเอ็ดนี่ต้องได้ผ้าไหมร้านพี่หยิบไปด้วยนะคะเพราะว่าร้านพี่หยิบนี่ร้านใหญ่
ได้คุมไหลแล้วผืนหนึ่ง
อ่าโอเค สีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติค่ะ เยอะมากเลยผ้าไหมร้านพี่หยิบนะคะนี่ให้คุณผู้ชมชมแบบเต็มๆเลยค่ะถ้าสนใจแคปหน้าจอไกด์แพทย์จะถามพี่หยิบให้นะคะเพราะว่า มีเบอร์กันแล้วก็ รู้จักกันนะคะ ก็สามารถตามหาให้คุณผู้ชมได้หลังจากคุณผู้ชมมาชมคลิปนี้นะคะช่วยเหลือได้ช่วยเหลือเลยค่ะแฟนคลับที่เดินทางมาสุรินทร์ไม่ได้ไกด์แพทย์ช่วยเหลือผืนนี้ก็เป็นสามตะกอมี เป็นการเหยียบโคมนะคะเนี่ยค่ะมีลวดลายบนท้องผ้าแล้วก็มีหน้านางสวยมากค่ะผืนนี้ ผืนนี้สวยมากแคปหน้าจอถามไถ่ไกด์แพทย์ได้ ถ้าไกด์แพทย์ตามหาก็จะไปหาแม่ค้าที่บ้านหลังจากถ่ายทำคลิปนะคะ อยู่ในเมืองก็ไม่ยากค่ะ นี่ค่ะเป็นลายร้อยดาว สีธรรมชาตินะคะร้อยดาวจะมีหน้านางค่ะนี่สามตะการเหยียบเขาะโคมนะคะ นี่นะคะชมกันเลยเพลินๆเห็นไหมคะ ร้อยสีพันลายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ โอ้โหดูแล้วมีความสุขกดไลค์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไกด์แพทด้วยค่ะ ไกด์แพทจะได้รู้ว่ามีคุณผู้ชมชมอยู่ก็จะได้มีกำลังแรงใจมาถ่ายทำคลิปให้ชมกันทุกเสาร์นะคะ แค่เข้ามาชมก็แอบนิยมคุณผู้ชมอยู่ในใจ แล้วว่าคุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ไกด์แพทนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะเยอะมากๆเลยแค่ร้านเดียวนะเนี่ย ร้านเดียวนะเนี่ยคือเป็นลายโฮเชิงช้างยกดอกค่ะ ถ้าเป็นงานตำบลสวายเขาจะไม่มีหน้านางนะคะ จะไม่มีหน้านางนะคะ ไม่มีหน้านาง งานทอแบบนี้จากตำบลสวายนะคะขึ้นชื่อ เห็นไหมคะนี่ก็เป็นโฮ สวยๆนะคะสวยไหมสวยมากๆผ้าไหมสุรินทร์ อลังการงานสร้างนะคะถ้าว่างๆก็มาชมมาเพลินขับรถเล่นๆมาเที่ยวสุรินทร์ยินดีต้อนรับนะคะผ้าไหมตลาดนัดมีทุกวันเสาร์ตลอดปีไม่มีกำหนดนะคะ มีมาหลายปีแล้วไม่มีกำหนดก็มาซื้อ มาช็อปกันได้เลยค่ะ นี่นะคะสวยไหมคะ นี่ค่ะลายดาวกระจายผืนนี้สวยมาก นะคะ ผืนนี้สวยมาก นะคะนี่คือดาวกระจาย นะคะ ผืนนี้ก็ธรรมชาติเป็นลายนาคเกี้ยวนะคะ นาคเกี้ยวเห็นไหมคะสวยไหมคะ นี่ค่ะสวยมากๆแค่ร้านพี่หยิบร้านเดียวคุณผู้ชมก็อลังการแล้วนะคะ อลังการร้านพี่หยิบร้านเดียวแล้วนะ เห็นไหมคะพี่หยิบขายของอยู่ค่ะไม่มีเวลาถามไถ่คุยกันได้แต่ราคาประมาณ สามพัน อัพสำหรับผ้าไหม มีหน้านางแล้วก็ ยกดอกนะคะยกดอกในตระกูลยกดอกก็คือมีลวดลายบนท้องผ้าอยู่ประมาณสัก สามพัน อัพ สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย ขึ้นไปแล้วแต่กระบวนการของการทอนะคะบางทีสีเคมีอาจจะแพงกว่าในบางรุ่นเนื่องจากว่ามีการมัดหมี่ยากกว่านะคะแล้วแต่เพราะฉะนั้นแต่ละผืนจึงราคาไม่เท่ากันนี่สำหรับเป็นลายมังกรคาบแก้วไอ้ย่าไก่แพทเริ่มรู้ลายแล้วนะเนี่ย <laughs> เพิ่งค่อยๆจำนะคะพร้อมๆกับคุณผู้ชมไปนี่แหละค่ะ สีธรรมชาติมังกรคาบแก้วผืนนี้มีหน้านางค่ะ มีครุย เนี่ยนะคะมีหน้านางมีครุย สวยไหมคะ สวยมากเห็นไหมคะดูแล้วเพลินตาเพลินใจเห็นไหมคะ นี่ผ้าไหมสุรินทร์ร้านพี่หยิบร้านเดียวนะคะเนี่ยนี่ลาย เอ่อ ลายอะไรเนาะ พุ่มข้าวบินนะคะพุ่มข้าวบินสีธรรมชาติค่ะ สีธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ มีหน้านางค่ะพุ่มข้าวบิน นี่นะคะพุ่มข้าวบินนี่เลย นะคะตัวนี้ก็สีธรรมชาติค่ะ สีธรรมชาติค่ะ สีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติ สีธรรมชาติย้อมจากคลั่งและก็สีธรรมชาติพุ่มข้าวบินค่ะ พุ่มข้าวบินนะคะสวยไหมคะผ้าไหมสุรินทร์เอกลักษณ์ของผ้าไหมสุรินทร์ที่โดดเด่นก็คือนอกจากจะทอเป็นลวดลายแล้วก็ยังยกดอกในท้องผ้ามีหนึ่งเดียวที่ทอได้สวยแล้วก็มัดหมี่ได้สวยคือจังหวัดสุรินทร์ค่ะผืนนี้ก็สวยเช่นเดียวกันเป็นสีธรรมชาตินะคะเห็นไหมคะผืนนี้มีหน้านางมีคลุยค่ะ นะคะผืนนี้มีหน้านางมีคลุยนะคะ นี่นะคะสวยไหมผืนนี้สวยมาก ผืนนี้สวยนะคะ อ่าผืนนี้สวย นี่นะคะอ่า นี่ไกด์แพทโหไล่เกือบทั้งร้านเลยนะคะเนี่ยที่เป็นสีธรรมชาติเพราะคุณผู้ชมชอบสีธรรมชาตินะคะ นี่เลยนะคะสนใจ ถ้าอยากได้จริงๆนะคะ แคปหน้าจอคุณผู้ชมต้องมีใจกับไกด์แพทนะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอ add ไลน์มาถามไถ่ นะคะว่าผืนนี้ประมาณเท่าไหร่นะคะนี่เป็นสามตะกอเหยียบเหาะนะคะผืนนี้ก็น่าจะไม่ถึง ไม่ถึง สามพัน นะคะ เดาเอา <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นยกดอกแบบนี้จะ สามพัน ขึ้นนะคะ แม่ค้าขายของอยู่ก็จะไม่รบกวนก็ถ่ายทำให้คุณผู้ชมมีความสุขกับการชมผ้าไหมเพลินๆทุกวันเสาร์นำเที่ยวโดยไกด์แพทเจ้าของจังหวัดเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เจ้าของตลาดด้วยค่ะเป็นคนสุรินทร์ที่ พยายามให้คุณผู้ชมที่เดินทางมาไม่ได้ได้เห็นบรรยากาศถ้ามาได้ก็ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดสุรินทร์นะคะเหมือนท่านนี้มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ มาเที่ยวเองเห็นแล้วชมในคลิปแล้วอยากมาเองเลยเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะผ้าไหมสุรินทร์ร้อยสี่พันลายเยอะแยะมากมายร้านคุณหยิบนะคะนี่คือสีธรรมชาติค่ะ สนใจอยากเดินทางมาเอง มาได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ ค่ะนี่เลยนะคะ ก็มาซื้อกันได้ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์ทุกวันเสาร์เรามาปิดด้วยคุณยาย คุณยายกิมหวนนะคะที่ขายแบบนี้แต่ผ้าไหมขายแบบนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะแล้วก็เบาๆนะคะ นี่ค่ะคุณยายกับคุณตามาขายนะคะอย่าลืมมาอุดหนุนนะคะคุณยายสวัสดีค่ะเจิบเจิบบองเชิบ เชิบเพิบบองเชิบ ยายจะกลับบ้านแล้วยายสปดสปดสปโตติงติงติงอะโตติงติงอะโตติงติงติงอะโตติงติง วันนี้ขอให้ยายขายดีกลับบ้านนับเงินนับทอง เนาะโอเค มาเที่ยวสุรินทร์กันเยอะๆด้วยนะคะเนาะบอกว่ามาเที่ยวสุรินทร์กันเยอะๆมาหาคุณยายมาอุดหนุนคุณยาย
คุณยายเยอะ
อ่า มาเที่ยวสุรินทร์เยอะๆคุณตาคุณยายยินดีต้อนรับเนาะ เนี่ยหลายร้านให้เลือกค่ะ มาเป็นกำลังใจมาชมซื่อๆก็มีความสุขแล้วนะคะเนาะ ให้แต่มาชมสวยๆจริงๆผ้าไหมราคาไม่แพงเลยสัมผัสได้เบาๆถูกที่สุดคือผ้าไหมสุรินทร์นะคะนี่ค่ะร้อยสี่พันลายจากอำเภอลำดวนคุณยายกิมหวนขายตั้งแต่ลูกเล็กๆจนลูกโตหน้าตาดีแบบนี้ ดูก่อนสิคะว่าลูกตาหน้าตาดีต้องไปหาคุณยายหน้าตาดีก่อนใช่ไหมอ่าแล้วคุณตาด้วยดูคุณตาก่อนนี่ สบอมนะอีโชว์เลยลาไปแล้วค่ะพบกันในคลิปต่อไป สัปดาห์หน้านะคะวันนี้พาชมได้แค่นี้สวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ไกด์แพทด้วยนะคะจะได้ชมบรรยากาศทุกวันเสาร์สวัสดีค่ะ